พี่น้องพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าไหมครับ เอเมน <laughs> กำลังจูนอยู่นะครับ ให้เราทักทายพี่น้องซ้ายมือขวามือดีไหมครับสวัสดีครับ พวกเราพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าแล้ว ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ข้อความหนึ่งนะครับได้รับการหนุนใจนะครับเขาบอกว่า เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าเนี่ย ท่าทีหนึ่งที่ถูกต้องคือ เราควรตระหนักว่าเราเป็นคนบาปที่ไม่คู่ควรที่จะอยู่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ แต่สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งบอกว่าให้เราจำไว้เสมอนะครับว่า ในพระเยซูคริสต์ในความงามและในความบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับเราได้รับการชำระแล้วให้บริสุทธิ์ ผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ดังนั้นเราจึงสามารถเข้ามาสู่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าได้ โดยพระคุณของพระเจ้านะครับ ดังนั้นให้เรามีท่าทีที่ขอบคุณพระเจ้าเสมอในทุกสิ่งในชีวิตของเราให้เราขอบคุณพระเจ้าที่ เรายังมีชีวิตอยู่แล้วเรามีโอกาสได้เข้ามาในพระนิเวศของพระเจ้า หรือถ้าในเวลานี้เรามีบางสิ่งบางอย่างที่ขวางกั้นระหว่างเรากับพระเจ้า ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าในเวลานี้นะครับให้เราสารภาพความผิดบาปของเราที่เรามีต่อพระเจ้า เพราะในพระคำของพระเจ้าบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมพระองค์จะทรงยกบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น กษัตริย์ดาวิดได้บอกว่าจงถวายการสรรเสริญแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตามพระเกียรติสิริที่ควรแก่พระนามของพระองค์ จงนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าในสง่าราศีแห่งความบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับให้พี่น้องที่มีโอกาสยืนขึ้นมานมัสการพระองค์ให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าเถิด
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวาย สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
เอเมนให้เรานมัสการพระองค์ด้วยกัน ให้เรากระทำเสียงชื่นบานถวายแด่พระเจ้าของเรา ให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า
จงสรรเสริญพระเจ้าเธอเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์
พระองค์สร้างทุกสิ่ง
พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ
เอเมนทุกสิ่ง
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน
เอเมนร้องเพลง
ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
หายใจ
ให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
เอเมนทุกสิ่งที่หายใจ
ให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
เอเมนนะทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าของเราคู่ควรแก่การนมัสการพระคำของพระเจ้าบอกว่าข้าแต่พระเจ้าความยิ่งใหญ่ฤทธานุภาพพระสิริชัยชนะและความโอ่อ่าตระการเป็นของพระองค์และบรรดาสิ่งที่มีอยู่ในฟ้าสวรรค์และในแผ่นดินโลกก็เป็นของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าราชอาณาจักรเป็นของพระองค์และพระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องพระองค์ทรงเป็นจอมของสิ่งสารพัดทั้งความมั่งคั่งและเกียรติมาจากพระองค์พระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งฤทธานุภาพและมหิทธิฤทธิ์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ที่พระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานกำลังแก่ทั้งมวลบัดนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงโมทนาพระคุณของพระองค์องค์ผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์สรรเสริญพระนามอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ฮาเลลูยา
เราทรงความมหัศจรรย์ มากมายสุดเกินจะบรรยายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ ที่ได้มืดมนทรงเป็นทาง เราเปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ เราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
พระองค์ทรงเป็นความสว่างในชีวิตของเรา
ที่ใดมืดมนทรงเป็นทาง
พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเรา
เราเปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์
ทรงเข้มแข็ง
เราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
ทรงเข้มแข็งพระองค์
เราทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
เอเมนถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราได้ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ฮาเลลูยา
และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน เราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
พระเจ้าทรงเข้มแข็งฮาเลลูยา
เราทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษา ทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเรา
และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน เราทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
ยกเสียงของเรา
เราทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา
ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าของเราทรงยิ่งใหญ่ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นน้ำพุแห่งชีวิต พระองค์ตรัสเชื้อเชิญเราทั้งหลายว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข พระเจ้าในวันนี้เราเข้ามาหาพระองค์ขอพระองค์ทรงเติมเต็มเราทั้งหลาย โอ้ด้วยบทเพลงนี้เราขอใกล้ชิดพระองค์มากยิ่งขึ้นพระองค์เจ้าฮาเลลูยา
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา
ใจที่กระหาย
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา
พระองค์เป็นน้ำพุแห่งชีวิต
พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต
พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ
ให้เราใช้เวลานี้สักครู่หนึ่ง อธิษฐานกับพระเจ้า ถ้ามีบางอย่างในชีวิตของเรา ที่เป็นภาระ ให้เรามอบให้กับพระเจ้า เราเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ที่บอกว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข โอ้เราเชื่อในพระสัญญาของพระองค์พระเจ้า
พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
บอกกับพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต
พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
แม่น้ำแห่งชีวิต
แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
แม่น้ำแห่งชีวิต
แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
มา
มาจากใจ
พี่น้องครับให้เรานั่งลงด้วยท่าทีที่นมัสการพระเจ้า ในพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าจงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย มีสิ่งใดในชีวิตของเราที่เรายังไม่ยอมละให้กับพระเจ้า ให้เราวางทุกสิ่งต่อพระองค์แม้จะเป็นความดี ความงามความสำเร็จ หรือแม้ความทุกข์ยากในชีวิตของเรา และให้เราบอกกับพระองค์ว่าเราไม่ต้องการสิ่งใด นอกจากการที่เราได้นมัสการพระองค์ เท่านั้น ให้เราได้ใคร่ครวญด้วยกันด้วยบทเพลงนี้
ขอวางทุกสิ่งลงที่พระบาท ทุกความดีและความงาม ล้วนเป็นของพระองค์ แม้ความสำเร็จหรือความทุกข์ตรม ข้าก็ไม่ต้องการอะไร มากไปกว่าพระองค์ ไม่มีอะไรในโลกใบ นี้ ที่ข้าจะสอหาและนมัสการ ข้าต้องการพระองค์ พระองค์เท่านั้น ข้าต้องการพระองค์เพียงพระองค์เท่านั้น ที่ข้าจะรักไปจนหมดลมหายใจ คือพระองค์
จะร้องด้วยกัน วางทุกสิ่งต่อพระองค์
ขอวางทุกสิ่งลงที่พระบาท ทุกความดีและความงาม ล้วนเป็นของพระองค์ แม้ความสำเร็จหรือความทุกข์ตรม ข้าก็ไม่ต้องการอะไร มากไปกว่าพระองค์ ไม่มีอะไร ในโลกใบ นี้ ที่ข้าจะสอบหาและนมัสการ ข้าต้องการพระองค์ พระองค์เท่านั้น ข้าต้องการพระองค์ เพียงพระองค์เท่านั้นที่ข้าจะรักไปจนหมดลมหายใจ
บอกกับพระองค์เราต้องการพระองค์
โอ้ข้าต้องการพระองค์ พระองค์เท่านั้น ข้าต้องการพระองค์ เพียงพระองค์เท่านั้น ที่ข้าจะรักไปจนหมดลมหายใจ คือพระองค์ ข้าต้องการพระองค์ พระองค์เท่านั้น ข้าต้องการพระองค์เพียงพระองค์เท่านั้น ที่ข้าจะรักไปจนหมดลมหายใจ
เราต้องการพระองค์
โอ้ข้าต้องการพระองค์ พระองค์เท่านั้น ข้าต้องการพระองค์ เพียงพระองค์เท่านั้น ที่ข้าจะรักไปจนหมดลมหายใจ
ที่เราจะรักพระองค์
ที่ข้าจะรักไปจนหมดลมหายใจ
ที่เราจะรักพระองค์
ที่ข้าจะรักไปจนหมดลมหายใจ คือพระองค์
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
อย่าทุกข์ร้อน
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ
พระเยซูจะทรงประทาน
พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้าทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง
เผชิญทุกอย่าง
ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
ระหว่างที่ดนตรีบรรเลงนะครับผมอยากให้พี่น้องที่จะใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้า มีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรา เราไม่สามารถเผชิญด้วยตัวเราเองได้ เราอยากจะพึ่งพาพระองค์ ให้เราบอกกับพระองค์ ให้เราวางทุกสิ่งต่อพระองค์ และให้เราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า มีโอกาสที่จะยืนขึ้นมาบอกกับพระองค์ เราเผชิญทุกสิ่งได้
ข้าผจญทุกสิ่ง
โดยพระองค์
โดยพระองค์ผู้เสริม
เราเผชิญทุกอย่างได้
ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
เผชิญทุกสิ่ง
ข้าผจญทุกสิ่ง
โดยพระองค์
โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง
ผจญทุกอย่างได้
ข้าผจญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้า แม้เราไม่รู้ว่าในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ข้างหน้าเรา เราสามารถประชนทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยพระเจ้าผู้ทรงนำหน้า พระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลัง ในบ่ายวันนี้เราขอยอมจำนนต่อพระองค์ขอไว้วางใจพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าที่แสนดี พระวจนะที่เราอ่านเมื่อเช้านี้ในการเฝ้าเดี่ยว ผู้เขียนสดุดีบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงประเสริฐและดีต่อเราตลอดเวลา บางครั้งเราไม่มีเหตุการณ์แต่เรามีเหตุผล ที่เราสรรเสริญพระเจ้าที่เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าดีพระเจ้าประเสริฐเราจึงเข้ามานมัสการพระเจ้าผู้ทรงแสนดีเพราะพระเจ้าทรงเปลี่ยนการทุกข์ร้อนของเราเป็นการไว้วางใจพระเจ้า เป็นการเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงควบคุมอยู่เหนือทุกสถานการณ์เราจึงขอปล่อยวางขอวางทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับพระเจ้าเป็นจอมเจ้านายเหนือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเราจึงขออยู่เพื่อนมัสการพระองค์ตราบใดที่เรามีลมหายใจขอให้ทุกลมหายใจนั้นเตือนเราว่าเราอยู่เพื่อนมัสการพระองค์อยู่เพื่อสรรเสริญพระเจ้าจึงขอพระเกียรติพระสิริเป็นของพระองค์ในที่สูงสุดในบ่ายวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน